ใครจะอยู่ใครจะไป Ben Chilwell และ Marc Cucurella มันมีข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าเชลซีอาจจะปล่อยแบ็กซ้ายคนใดคนหนึ่ง ไม่ Marc Cucurella ก็ Ben Chilwell ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบฤดูกาลที่แล้ว มันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะว่า Ben Chilwell เนี่ยเจ็บเกือบทั้งฤดูกาลเลย ส่วน Marc Cucurella เนี่ย มาเล่นดีตอนช่วงท้ายฤดูกาลนะกับเชลซี และในตอนเนี้ยถือว่าเป็นร่างทองกับทีมชาติสเปนแล้วสำหรับ Marc Cucurella ซึ่งณตอนนี้เชลซียังไม่ได้ pre-season เลยกำลังเตรียมพร้อมที่จะ pre-season อยู่ เรายังไม่รู้ว่าระบบการเล่นจะเป็นยังไงของเอนโซ มาเรสกาซึ่งถ้ายึดตามหลักของระบบของเลสเตอร์ที่เอนโซ มาเรสกาคุมนะ ถ้ายึดระบบตามรูปภาพฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าการเล่นบิวอัพแบบนี้ ถ้าระบบการเล่นเป็นแบบนี้ ผมคิดว่า Ben Chilwell อาจจะเสียเปรียบ Marc Cucurella ครับ เพราะว่า Marc Cucurella เนี่ยสามารถเล่นเป็น inverted fullback ได้ ส่วน Ben Chilwell เนี่ยมักจะเติมไปยิงเก่งมากกว่า ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ แต่ถ้ายึดตามระบบเนี้ย Ben Chilwell เสียเปรียบมากๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เชลซีไปคว้าเรนาโตเวกามา ซึ่งนักเตะคนนี้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งกองหลังตัวซ้าย แบ็กซ้าย รวมถึงกองกลาง ซึ่งผมคิดว่ามันต้องรอ pre-season ก่อน รอเล่นกับระบบของเอนโซ มาเรสกาก่อน ทั้ง Ben Chilwell Marc Cucurella เรนาโตเวกาว่าสามารถเล่นในระบบของเอนโซ มาเรสกาได้หรือเปล่า ซึ่งเราน่าจะได้คำตอบหลังจาก pre-season ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ แต่ถ้าเราต้องเลือกกันจริงๆระหว่าง Ben Chilwell กับ Marc Cucurella ถ้าเมื่อก่อนผมจะตอบว่า Ben Chilwell แต่ณตอนนี้ Marc Cucurella ทำผลงานได้ดีกับทีมชาติสเปน รวมถึงการสไตล์การเล่นของเขาน่าจะตอบโจทย์ของเอนโซ มาเรสกามากกว่า แต่ Ben Chilwell เนี่ยน่าเสียดายจริงๆนะ เพราะว่า แกเป็นนักเตะที่เก่งนะ แต่แบบเหมือนรีซ เจมส์อะ เจ็บบ่อยมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอะ Ben Chilwell จะเจ็บหรือเปล่า แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆ ตอนนี้ Marc Cucurella ภาษีดีกว่าครับ ซึ่งเบนแม้ชิงเวลเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปนะ แต่ก็สามารถขายได้เหมือนกัน หรืออีกทางเลือกหนึ่งครับ เก็บไว้ทั้งสองคน ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อเชลซีอยู่แล้ว เพราะฤดูกาลหน้าเนี่ย เราต้องเล่นหลายรายการ เราต้องมีการ rotation ทีมอยู่แล้ว ทางเลือกที่ดีที่สุดคือเก็บทั้งสองคนไว้นั่นแหละครับ แล้วเป็นคุณล่ะ คุณจะเลือกใครถ้าต้องเลือกเพียงคนเดียวนะ ระหว่าง Ben Chilwell กับ Marc Cucurella หรืออาจจะเป็นแบบเก็บไว้ทั้งสองคนก็ได้ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ
I cannot stop. That's from the box state to the east side to the coast. I'm catching every fade, talking every day till they mention Jay with the GOAT. I take the grave shift on the pavement when I say this, listen close. I gotta get it when using these minutes, and that's on the rain, hell, sleet, and snow. Talking it that I ain't hearing you. Just let your words move and turn invisible.